ตรงนี้แหละ Beachy Cafe คาเฟ่ริมสระน้ำย่านบางขุนเทียน ที่หลายคนบอกว่า feel เหมือนได้ไปมัลดีฟส์เลย แต่จริงๆ แค่ขับรถมาก็ถึงแล้วครับ เดินเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอโซนไฮไลท์คือรังนกเหนือน้ำ ดีไซน์โค้งสวย ถ่ายมุมไหนก็เป๊ะ เหมาะทั้งนั่งจิบกาแฟ ถ่ายรูปลง ไอ จี หรือจะสั่งซีฟู้ดจัดเต็มก็นั่งกินเพลินๆกันได้เลย รอบๆนะครับยังมีสะพานไม้ยื่นไปกลางน้ำ มุมถ่ายรูปเยอะจนไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน และถ้าคิดว่ามาแค่กินถ่ายรูป บอกเลยครับว่าพลาด เพราะที่นี่เขามีคายักให้พายเล่นด้วยนะ พอผมลองพายเองกับมือ ลมเย็นๆน้ำสะท้อนแดดเป็นประกาย บรรยากาศเงียบสงบ แต่ก็แอบมีเสียงหัวเราะของคนที่พายเรืออยู่รอบครับ ได้ feel รีสอร์ทกลางเกาะแบบไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปไกลเลย อยากเปลี่ยนมุมก็พายวนรอบสระเห็นรังนกจากมุมล่างสวยๆอีกแบบหนึ่งครับ ยิ่งช่วงเย็นๆนะครับพระอาทิตย์กำลังตก บรรยากาศนี่สุดโรแมนติกเลยครับ ถ้าคุณชอบเที่ยวแบบนี้ คุณก็คือเที่ยวเวอร์เหมือนกันกับผมครับ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์มาพูดคุยกัน และแชร์โพสต์นี้ให้เพื่อนที่รู้ใจที่อยากมาด้วยกันนะครับ